เทพกระซิบ เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ไปกระซิบใกล้ๆแล้วนะคะ มาเที่ยวพม่าทั้งทีนะคะ ใครๆก็ต้องมาที่นี่ด้วยนะคะ อะมาดอเมียหรือที่คนไทยเรียกว่าเทพกระซิบนี้นะคะ เมื่อก่อนไม่มีใครมากระซิบอธิษฐานกับท่านเลยนะคะ มีแต่คนไทยเราเนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากหัวหน้าทัวร์ไทยเราเนี่ยเข้าใจผิดค่ะ ชาวพม่าเนี่ยเขาเคารพกราบไหว้กันมานานมากแล้วค่ะ เทพกระซิบนะคะ อยู่ตรงข้ามกับเทพทันใจในวัดเจดีย์โปตาเทาเลยนะคะ